สวัสดีครับพบกับ The Best ทีเด็ดบอลนะฮะวันนี้เนี่ยเป็นวันพุธที่ 13 กรกฎาคม 2565 เนาะเมื่อวานเนี่ยก็ไม่ได้ให้คลิปไปนะครับเจ็บนะครับเจ็บหนัก 3 วันเลยนะครับไม่อยากสรุปผลฟุตบอลเลยนะ พูดไปก็ช้ำเปล่าๆนะครับช่วงนี้ก็คือสวนได้สวนไปเลยนะเพราะว่าให้ทีเด็ดไปเนี่ยก็คือออกตรงข้ามหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นให้สูงให้ต่ำหรือว่าให้รองให้ต่อนะครับให้สูงเนี่ยก็จบแค่2ลูกนะอย่างเช่นสูง3ลูกจบแค่ 1-1 2-0 อย่างเงี้ยนะครับเจ็บนะครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานก่อนนะ วันนี้ขอเริ่มใหม่ละกันนะครับ ก่อนจะไปให้ทีเด็ดนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ กลุ่ม VIP นะครับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP หรือยังไม่มีกลุ่มทีเด็ดฟุตบอลนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะภายในกลุ่มก็มีเซียนมากมายหลายท่านเลยนะครับ ก็ลองเข้ามาดูกันได้นะภายในกลุ่มก็มีบินให้ตลอดนะครับ เมื่อคืนนี้ก็แอบให้ VIP ในกลุ่มไปนะจบไปที่ 3-3 เลยนะคู่ไวกิงเกอร์เลยาวิกก็ VIP กินเต็มไปนะครับส่วนทีเด็ดสเต็ปสวนเมื่อคืนนี้ให้ไป3คู่ก็ กินเต็มหมดเลยนะใครที่สวนนะครับส่วนผมนี่แทงลงไปนี่ก็ตายเรียบเลยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะกับกลุ่ม VIP นะครับ วันนี้นะครับมาให้ทีเด็ด3คู่นะครับวันนี้ก็ ลองนับ1ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะเป็นฟุตบอล ลีกสกอตแลนด์ ลีกคัพนะครับคู่แรกนะอาเบอร์ดินนะครับพบกับดัมบาร์ตันนะครับคู่นี้เนี่ยเตะตี 1:45 นะครับ เลทเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างอาเบอร์ดินนะต่อในเลท2ลูกครึ่งนะแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย3ลูกครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้ดีกว่านะ คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดเนี่ยตั้งแต่ปี 2020 กับ 2021 ก็เป็นทีมเจ้าบ้านอย่างอาเบอร์ดินที่เก็บชัยไปได้2นัดรวดเลยนะเป็นการชนะ 1-0 แล้วก็ 0-1 นะครับยิงน้อยมากเลยนะคู่นี้นะ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะครับ10นัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างอาเบอร์ดินนะไม่ดีเลยนะเก็บชัยไปได้ทั้งหมด4เสมอไป3แล้วก็แพ้ไป3นะ โดยรวมแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับอาเบอร์ดินนะ ทีมอันดับ10ของลีกสกอตนะครับ5นัดหลังสุดนี้ก็ถือว่าเก็บชัยมาได้3แล้วก็เสมอแค่2เองนะยังไม่แพ้เลยนะครับส่วนทีมเยือนนะฮะ10นัดหลังสุดเนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้งหมด3เสมอไป2แล้วก็แพ้ไปถึง5นัดเลยนะโดยรวมแล้วก็ถือว่า ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับทีมอันดับ9ของลีกวันนะในวันนี้นะครับดูจากเรทแล้วก็สกอร์ที่เปิดมานะครับคู่นี้เนี่ยจบสกอร์สูงอย่างชัดเจนเลยนะดูยังไงสกอร์สูงก็น่าจะจบที่ 9-1 2ฝั่ง แล้วตอนนี้ก็น้ำล้นขึ้นมานะคิดว่าวันนี้เนี่ยก็จบสกอร์สูงนะคู่นี้ให้อยู่สูงเต็มเกมในเรท3ลูกครึ่งนะครับ3ลูกครึ่งเนาะติดลิ้นพันกันนิดนึงเนาะ ส่วนคู่ที่2นะครับเป็น คินมันนอกนะครับพบกับแพทริกทิสเทลนะคู่นี้ก็เตะตี 1:45 เหมือนกัน เรทเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างคินมานอกนะต่อที่เรทครึ่งลูกนะครับแล้วก็น้ำเนี่ยแห้งมากเลยนะแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย2ลูกครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้ดีกว่านะ คู่นี้ที่เจอกันนะครับ4นัดหลังเนี่ยเป็นเจ้าบ้านที่เก็บชัยไปได้2เสมอไป1แล้วก็แพ้ไป1นะครับโดยรวมแล้วคู่นี้ก็ถือว่า สู้กันได้ดีนะผัดกันแพ้ผัดกันชนะนะครับแต่ก็เป็นเจ้าบ้านอย่างคินมานอกนะที่เก็บชัยเยอะกว่า1นัดนะ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะครับ10นัดหลังสุดนะของเจ้าบ้านอย่างคินมานอกเนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้งหมด7นัดเสมอเป็น2แล้วก็แพ้เป็น1นะครับโดยรวมแล้วถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับ ส่วนทีมเยือนนะครับ10นัดหลังสุดเนี่ยไม่ต่างกันเลยนะเก็บชัยไปได้ทั้งหมด5นัดเสมอไป1แล้วแพ้ไป4นะครับโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าช่วง3นัดหลังมานี้ก็ใช้ได้เลยทีเดียวนะเล่นนอกบ้านเนี่ยดีมากๆเลยนะครับ ในวันนี้นะครับดูจากเรทแล้วก็สกอร์ที่เปิดมานะครับราคาเจ้าบ้านเนี่ยไหลแห้งมากเลยนะแล้วก็ สกอร์สูงเนี่ย จ่ายน้ำ ลดตังดีกว่านะลดมา3ตังเองนะคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะจบสกอร์ต่ำนะ ขอให้อยู่ต่ำเต็มเกมนะครับคู่นี้นะในเรท2ลูกครึ่งนะครับส่วนใครชอบหรือไม่ชอบเนี่ยแล้วแต่คุณจะพิจารณาเลยนะ2คู่แล้วนะครับส่วนคู่ที่3นะครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ ปี 2022 ถึง 2023 นะเป็นคู่ระหว่าง CFR คูนะพบกับ FC มิวนิกคู่นี้เนี่ยเตะตี 1:30นะครับเรทเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านนะครับอย่าง CFR คูนะต่อที่เรท1ลูกครึ่งนะครับแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย2ลูกครึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้ดีกว่านะ5นัดหลังสุดนะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันล่าสุดวันที่5เดือน7นะครับโดยรวมคู่นี้เสมอกันมา 0-0 นะโดยรวมแล้วถือว่าสูสีกันนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะ10นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเนี่ยครับอย่าง CFR คูเนี่ยเก็บชัยไปได้ทั้งหมด8เสมอไป1แล้วก็แพ้ไป1นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าช่วง2นัดหลังมานี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ล่าสุดก็บอลในลีกเนี่ย เหมือนจะเป็นบอลในลีกหรือบอลถ้วยเนี่ยแพ้มา1-2นะครับก็ ยูฟ่าก็เสมอเข้ามา 0-0 นะครับโดยรวมแล้วถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะในการเล่นบอลถ้วยนะครับส่วนทีมเยือนนะครับ10นัดหลังสุดเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะชนะไปทั้งหมด6และเสมอไป4ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ว่าเล่นนอกบ้านเนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ช่วงหลังๆมานะครับแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับทีม ลีกอาร์เมเนียนะครับวันนี้เนี่ยดูจากเรทแล้วก็สกอร์ที่เปิดมาเนี่ยมันไม่สมดุลกันนะแล้วก็ ไหลลงหมดเลยนะครับ หน้าบอลก็ไหลลงมาแล้วก็สกอร์สูงก็ไหลลงมา ก็คิดว่าวันนี้เนี่ยแพ้ไม่ขาดเหมือนเดิมนะ ให้ลองนะครับ FC มิวนิกในเรท1ลูกครึ่งนะครับ แล้วก็สกอร์สูงเนี่ย ลุ้นเอานะครับว่าจะมีเม็ดที่ 3ไหมแต่คิดว่ามี 2 เม็ดอย่างแน่นอนนะครับ ก่อนจะลากันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง The Best ทีเด็ดบอลให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะครับ อยากได้ทีเด็ดฟุตบอลนะครับ ก็แอดไลน์ The Best ตามที่ปักหมุดไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะขอตัวลาไปก่อนนะไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ